Drop it.
อ๋อก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม YeaSayRuai นะครับรายการที่โคตรกวนส้นตีนส้นตีนที่สุดในประเทศไทยเดียวผมก็นี้แล้วกลับมาอีกแล้วหนูสำหรับเกม Blockman Go นะผมนะซึ่งวันนี้ผมได้เข้ามาเล่นใน map Bed Wars นะผมนะใช่ไหมเมด Bed Wars หรือเปล่าไม่ใช่เมเมฟวอร์นะผมนะโอ้นี่มุกเคียอะไรเนี่ยโอ้นั่นนั่นเพื่อนเรานะผมนะเพื่อนเราอยู่สีเหลืองนะผมนะไอ้ที่ผมอยู่สีเหลืองหลายตาเนี่ยผมงงมากอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่นบ้างอะนะครับโอ้ตอนนี้เราก็เก็บเงินนะผมนะใช่ครับ Bed Wars มันต้องเก็บเงินนะผมนะเพื่อที่เราจะเอาไปสู้กับเพื่อนนะผมนะยิ่งเงินมากเรายิ่งได้เปรียบนะผมนะใช่ครับเดี๋ยวเอาอันไหนดีวะเฮ้ยผมคิดออกแล้วเว้ยเราจะไอ้นี่ก่อนผมอยากอัปเกรดเงินเว้ยขั้นแรกอะขั้นแรกของชีวิตเลยเว้ยต้องไปเอาเพชรเว้ยโอเคไป go go ไอ้เชี่ยคันหลัง <laughs> คันหลังอะไรเราเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องๆอย่าไปใส่ใจพี่เยพี่เยมันบ้านะโอเคนะนี่ครับโอเคโอเคนี่ครับเออเออเออ step step มี step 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 ในหัวใจ เอาพวกนี้มันก็จะไปตีกันเองครับเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเพื่อนเราจะกันนะฮะโอเคครับผมเรื่องบังคับอะไรอย่างเงี้ยผมยังกากๆอยู่นะผมนะหนึ่งครับแต่ intro อาจจะเทพนะผมนะแต่ว่าในชีวิตจริงอย่าจะเลือดนั้นโอ้โห กลัวมากกลัวกับการตกมากที่สุดนะผมนะโอเคครับแต่ว่าผมฉลาดไว้เรื่องเรื่องการเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยผมจะป้องกันตัวเองก่อนไว้ขั้นแรกเอ้ยมันให้มันแบบยังไงให้มันป้องปกป้องอ่ะเออเผื่อมันเข้ามาศัตรูมันจะได้มันยังไงมันจะได้ไม่ฆ่าเรามันเออใช่ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยแต่ว่าปัญหาคือเราต้องระวังเตียงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนะครับนี่คือหลักสูตรเลยทีเดียวโอ้ขอขอโทษด้วยครับท่านผู้ชมครับพอดีว่ามันต้องอันนี้ครับเลื่อนนะไปจะได้เห็นจำนวนคิวนะโอเคครับโอเคเราก็จะเก็บเพชรนะผมนะเพื่ออัปเกรดเงินของเรานั่นเองไปที่แม่มดแก่นะนะครับผมนะเนี่ยเอออัปเกรดเงินอัปเกรดเงินทองนะนะครับแล้วเงินเราก็จะมากมายนะผมนะ อัปเกรดเหล็กหลอมนะโอเคอัปเกรดเหล็กหลอมนะโอเคครับเราก็จะได้เงินเยอะๆทีนี้พอเราได้เงินเยอะๆเราจะได้ไปสู้กับพวกชั่วร้ายอะไรนะโอ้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 มาแล้วอุ้ยเก่งว่ะเฮ้ยทีมผมโคตรเก่งเลยเออผมก็จะโอเคครับไปเก็บตังค์ก่อนดีกว่านะนะครับอัปเกรดเรื่องอัปเกรดไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือเราจะต้องจัดจัดการพวกทีมพวกนี้ให้หมดนะโอ้แต่ตอนนี้มันก็เออกร่อนไปเยอะเหมือนกันนะผมขอโชว์โหดๆบ้างดิเออผมขอขอขอโชว์โหดบ้างอ่ะเออนะอยากจะให้น้องๆเห็นความโหดของพี่เยบ้างนะอืมเก็บเงินเก็บเงิน <laughs> พี่เยนะพี่เยเอาไหนดีวะนี่อันนี้ขวานอันนี้อันนี้เนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเก่งเวอร์วังมากนะเราจำเป็นต้องเกรียนเพื่อนอย่างเดียวครับ <laughs> นี่คือลูกลูกระเบิดปรมาณูนะเราสามารถที่จะจัดการศัตรูได้นะผมดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันสามารถนอกจากจัดการศัตรูได้แล้วมันสามารถจัดการเตียงของศัตรูได้อีกด้วยนะผมนะโอ้ยโอ้ยเพื่อนหนีเพื่อนหนีแล้วกูมาแล้วหมัดอัคคีหมัดอัคคีหมัดอัคคีเออหมัดอัคคีเออตายไปดิเก็บเลยเพื่อนเก็บเลยอืมสุดยอดนะหมัดอัคคีนะโอ้โหผมสัญญาเลยว่าผมจะจัดการในพวกนั้นได้หมดเลยนะนะสารโอ้ยทีมเขียวทีมเขียวตายจะหนีไปไหน ไอ้เขียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยคิดว่าฉันกระจอกยังไงเราจะไม่กระจอกหรอกนะไอ้เจ้าอ๋ออ๋อเราก็สามารถเก็บของของศัตรูแล้วมาใช้ต่อได้นะครับผมนะแต่อย่าตกพื้นนะเว้ยถ้าตกพื้นตายนะเว้ยนะเฮ้ยเราไปทำลายใครต่อดีวะ เฮ้ยมันมีใครทำลายอ๋อทีมแดงทีมแดงทีมแดงโอ้โหสบายเลยมึงไอ้รอกูก่อนไอ้กูเดี๋ยวไปอัปเกรดอะไรดีไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเพื่อนเราก็ไปสู้แล้วสู้รบเฮ้ยเฮ้ยผมคิดออกแล้วเว้ยเราต้องต้องทำลายช่วยเพื่อนเว้ยเออบุกเลยบุกเลยบุกเลยอย่าลังเลเออบุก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 อีแดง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 ตาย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  เรียบร้อยเลยเฮียโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเราต้องคุ้มกันเพื่อนเราต้องคุ้มกันเพื่อนไอ้ไอ้แอปเปิลทองตายตายงงงงมึงงงเชีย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 กูกลัวตกอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ย ของกู หายหมดเลย ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยไม่เป็นไรครับตราบใดที่เรายังมีอันนี้ครับเราสามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมอันนึงนะผมนะผมไม่ไม่ค่อยเน้นกายภาพมากเท่าไหร่นะผมเอ้ยผมไม่ค่อยเน้นพละกำลังเท่าไหร่นะผมจะเน้นกายภาพซะส่วนใหญ่นะโอ้ อ้าวโอ้อยู่ๆก็ชนะเอาครับนอนๆโอ้นอนๆโอ้ยชนะเว้ยโอ้นะคลิปนี้ผมบอกเลยนะผมว่าอย่าลืมไปโหลดเกม Blockman Go นะ <laughs> กูย้ำกี่ครั้งนะเออนะครับเกมนี้คือมันมีหลาย map มากเลยนะท่านผู้ชมครับเห็นไหมมันจะมีพวกเต้นอะไรอย่างงี้นะฮะแสดงความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออไอพวกไอพวกที่มันตีไม่ค่อยแรงเราไม่ค่อยแรงเพราะว่าของมันน้อยนะผมนะแล้วมันก็อัปเกรดไม่เป็นด้วยแล้วแต่ว่าผมนี่เชี่ยวชาญแล้วครับตอนนี้นะครับบอกว่าผมฝึกจน max แล้วครับตอนนี้ไม่ max เท่าไหร่ครับบอลบอลนะครับเลิกโมแล้วก็ไปสู้กันเถอะโอ้เนี่ยผมนะผมชอบโมไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมโอ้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  ไม่ไม่ได้กินโอ้ฉันฉันฉันตกได้แล้วโอ้เออฉันฉันลงได้แล้วโอ้พูดอะไรของกูเนี่ยเชียร์อย่ามานะเฟ้ยอย่ามานะเฟ้ยอย่าเข้ามานะเฟ้ยเราต้องปิดบังตัวเองเว้ยเราพรางตัวครับเราหมดพรางตัวนะครับหมดพรางตัวนะครับมันจะไม่เห็นเรานะผมนะเฮ้ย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 เฮียแล้วเฮียแล้วเฮ้ยมันเห็นกูไอ้เหี้ยเอ้ยตายมึงตายมึงตายไอ้เหี้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสู้หมัดอัคคีหมัดอัคคีหมัดอัคคีอ้า โอ้ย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 มันมันตีมันตีมันเคียนตี ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยแม่เดี๋ยวแป๊บนึงกูขอเก็บของก่อนไอ้สัสเหี้ย ไอ้เหี้ยรอแป๊บนึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อย่านะไอ้เหี้ยเมื่อกี้อย่างเจ็บไอ้เหี้ยอันตรายอันตรายไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยเพชรกูเออกูลืมไปเพชรกูหายเออเออไม่เป็นไรพลิกได้พลิกชนะได้เหี้ยไอ้เหี้ยแต่ตายแล้วตายเลยเหี้ยชิบหายแล้วเพื่อนเชี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเฮ้ยผมว่าไม่ได้เลยเว้ยเราจะต้องไอ้เหี้ยอัปเกรดอัปเกรดไอ้นี่ไอ้เหี้ยเขาเรียกอะไรวะไอ้เหี้ยเออนี่มีลูกไฟเว้ยโอเคมีลูกไฟลูกไฟนี่โอ้ยเงยเงยหน้าโอเคครับเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราจะไอ้นี่เว้ยเดี๋ยวผมปกป้องฐานดีกว่าเออเอาเตียงไอ้เหี้ยปกป้องไม่ได้แล้วลืมไปไอ้เหี้ยปกป้องตัวเองก่อนตอนนี้เชีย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 เฮ้ยทำไงดีวะเชียเฮ้ยเฮ้ยกูยิงได้ไหมยิงยิงไอ้เหี้ยหมัดอัคคีไอ้เหี้ยหมัดอัคคีตาย ตายเออเหี้ยอุ้ยมันมาแล้วเชี่ยมันมาแล้วเฮ้ยเหี้ยกูกูไปละไอ้เหี้ยเจอกันเพื่อนกูกูไปละไอ้เหี้ยย่อย่อย่อไหนวิ่งวะอุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยหนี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 ไอ้สัตว์หนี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 เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้เชี่ยแล้วเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยเชี่ย ทางตันอุ้ยเอามันไม่เอาผมไปหนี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 ไอ้สัตว์หนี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 ยัดแม่หนีไอ้เหี้ยเหี้ยหนีไอ้สัตว์มันมันเอาเงินไว้เออผมช่างไม่แล้วกันผมผมอาจจะรอดไว้ไอ้เหี้ยผมผมไม่กลัวเลยแล้วกันละผมจะไม่เป็นไอ้เตาขี้ขาดอีกแล้วเว้ยแต่ว่าผมหนีก่อนไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าการตั้งหลักเว้ยเขาไม่เรียกการหนีนะนะคนฉลาดเขาเรียกว่าการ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 ตั้งหลัก นี่นี่นี่โอ้โอ้โอ้ ไอ้เชี่ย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 โอ้ร้อนร้อนร้อนอ้า มันจบสิ้นแล้วโอ้ โอ้มันจบสิ้นแล้ว เออปบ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 เตียงเตียงปกป้องเตียงจะได้ไม่ติดเตียงนะจ๊ะน้องๆโอเคไปเอาเพชรก่อนเลยเออยักษ์ไม่มีเพชร ยักษ์ไม่มีเพชร อย่าเผือนเด็ดขาดอย่าเผือนอย่าเผือนเอ้ยโอเคโอ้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 หมุนหมุนเอาเอาเมื่อกี้ถอยหลังโอเคเพื่อนเพื่อนเอาเอาเพชรเลยเพชรเพชรเออนั่นแหละโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยเหี้ยมันมาแล้วเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยลุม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 หมาหมูพลังหมาหมูเอาไปไหนเนี่ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยมาดิมาดิยัดแม่มาดิเชี่ยเฮ้ย โอ้ speed speed โอ้มันมัน speed ว่ะเฮ้ยมัน speed ว่ะเฮ้ยเออเอากูย่อทำไมนะเอากูย่อเอาเชี่ยมันก็หนีไปดิเอ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโหดว่ะเชี่ยมันโหดว่ะไอ้สัตว์เฮ้ยตีมันดิมึงตีมันดิเชี่ยเออมึงตีมันดิไอ้เชี่ยโอ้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 ยไอ้เหี้ยอย่าแม่โอ้ยมันโดเพชรไปเลยเชี่ยเครียดเลยสัตว์เครียดเลยเครียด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 เชี่ยเชี่ยโอ้โอ้เตียงหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมันต้องมีคนปกป้องเตียงดิเชี่ยแล้วว่ากูมาเอาเงินอยู่ตรงเนี้ยเออช่างแม่งแล้วกัน นะครับผมนะโอเคตอนนี้ไอ้พวกนี้มันก็เอาเพชรไปแล้วนะผมนะไม่เป็นไรเราไปเอาใหม่ได้เว้ยเชียตราบใดที่ว่าไอ้เหี้ยนั่นไม่อยู่นะไอ้เชี่ยกูใช้หมัดไฟแล้วครั้งนี้เหี้ยแม่หมายไฟไอ้แต่เหี้ยเอาเก็บตังค์เก็บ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 อ่าเก็บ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 โอ้ได้เพชรเดียวโหแม่งโดไปหมดเลยสัตว์เออไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็มีคนไปลุมไอ้ทีมแดงนะผมนะโอเคอืมโอ้รอต่อไป ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่เพชรจะเต็มเนี่ยเชี่ยกูรอเพชรอยู่เนี่ยเชี่ยเร็วๆเพชรออกมา เร็วๆเราจะได้ไปสู้กับมันโอ้โหรีรอไม่ได้แล้วโอ้โหโอ้ผมวัยรุ่นใจร้อนนะไม่ไหวแล้วโอ้โห ไหวแล้วไอ้เหี้ยนั่นตกอยู่ข้างล่างก็เห็นไอ้เหี้ยเหี้ยตายตายเย้ยตายหมดเอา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 ค้างค้างค้างไอ้นี่อะไรเนี่ยเอาเอาเอาทำไมมันค้างเงี้ยเอาเอาเอาค้างค้างค้างเอาเชี่ยเอาอยู่นี่เอาเอาเอาเหี้ยมาดิไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุมไม่ดีโดนลุมโอ้โอ้เชี่ยเชี่ยงงงงงงไอ้เหี้ยโอ้โอ้แตกแตกเอาแตกไอ้เหี้ยโอ้เรียกงงงงงงเลยกูแล้วโอ้เน็ตกากนะผมนะโอ้มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาตกตกตกเชี่ยโอ้โอ้กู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 ควรทำไงดีเอากูเริ่มลกกันเนี่ยไอ้เหี้ยโอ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 ้ยแม่งมาแล้วโอ้ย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 ไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยทำไงดี เชี่ยมือผมผมไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะเอ้ยผมคิดออกแล้วบางไอ้เหี้ยไม่ได้กินกูหรอกตายมันต้องมีคนแตกไปคนนึงโอ้ยมันต้องมีคนแตก ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ my god ไอ้เหี้ยแหลกเมื่อกี้โคตรแหลกไอ้เหี้ยถ้ากูไม่แหลกก็กูก็ชนะมึงแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยจบแล้วไอ้เหี้ยเละเป็นขี้แล้วไอ้เหี้ยแล้วโอ้ my god เฮ้ยไม่ยอมแพ้ด้วยจิตใจที่ไม่ยอมแพ้อ๋อด้วยจิตใจที่ไม่ยอมแพ้จิตใจที่ไม่ยอมแพ้อ้าไอ้เหี้ยแตกเออเรียบร้อยไอ้เหี้ยพ่ายแพ้อืมโอ้ my god โอ้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับเยเซด้วยนะครับก็วันนี้มาแค่นี้นะผมเพราะว่าแบบนะครับผมรู้สึกน้อยนะครับรู้สึกน้อยเพราะว่านะครับรู้สึกแพ้ติดต่อกันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับมันอยู่ที่การฝึกฝนนะครับมันต้องใส่ rune ด้วยครับผมนะลืมไปนะครับนะครับเออกูกากเองนะโอเคไปแล้วครับแค่นี้ไปครับสวัสดีครับ